ค่ะ เรียนอยู่ม.2 อายุ14ค่ะ และทุกครั้งที่ฉันเดินเข้าโรงเรียน ฉันก็จะเจอกับ จิจนนั่นเดินเข้ามาแล้วเหรอ ใช่ค่ะ ฉันก็จะเจอแก้วกับนิลา ว่าเสมอว่าฉันเป็นคนจน ทั้งที่บ้านฉันก็มีอยู่พออยู่พอกิน แก้วและนิลาเขาสนิทสนมกันมากแต่ฉันน่ะเหรอ ไม่ได้มีเพื่อนอะไรกับเขาบ้างเลย แก้วและนิลาเป็นไอดอลที่สวยมากๆถึงขั้นได้รับเลือกไปประกวดนางงามเลย ตอนแรกที่พวกเขาสองคนว่าฉัน ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอนานๆเข้า ฉันก็เริ่มรู้สึกไม่ดี เลย บางทีฉันก็อยากแกล้งพวกเขานะคะ แต่ไม่กล้ากลัวตัวเองสู้ไม่ไหว นี่พวกเขา เกลียดฉันเหรือเนี่ย วันหนึ่งเป็นวันที่ฉันโดนแกล้งที่สุดในชีวิต เขาแกล้งฉันหนักมาก ไถตังฉันตั้งแต่อายุ14 มีตังเท่าไหร่เอามาให้หมด แต่ว่าฉันไม่ค่อยได้พกตังมา ฉันพกตังมาวันละ10 บาท วันละ10 บาท พ่อแม่จนแน่เลย ก็ใช่อยู่แล้วไง พ่อแม่ฉันทำงานเป็นคนกวาดถนนแฮ่วายวายไอ้ลูกคนกวาดถนน ไอ้ลูกคนกวาดถนน หยุดนะ พวกเธอจะไถตังกันอายุแค่14เองนะ จะมาไถตังกันแบบนี้ได้ยังไง แล้วแกเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ อยากมีเรื่องเหรอ ใช่อยากมีเรื่องเหรอ อยากมีเรื่องเหรอ อยากมีเรื่องก็ได้ อย่ามายุ่งกับพวกเรา ฉันไม่ได้อยากมีเรื่องกับพวกเธอหรอก แต่ว่าฉันมาช่วยไง พวกเธอล่ะหยุดแกล้ง เธอใส่แว่นคนนั้นเดี๋ยวนี้นะ มาเธอใส่แว่นมาหาเรามา นี่เธอเรียกฉันเหรอ ใช่ ฉันเรียกเธอนั่นแหละ เธอชื่ออะไรเหรอ อ๋อ ฉันชื่อฝ้ายนะ แล้วเธอล่ะ อ๋อ ฉันชื่อไอล่านะ เธอใช่ฝ้ายห้องหนึ่งไหม ใช่ เธอรู้ได้ไงเหรอ เพราะว่าฉันเคยเห็นหน้าเธออะเธออยู่ห้องหนึ่ง อ๋อเหรอ แล้วทำไมเธอรู้ล่ะ ทำไมเธอเห็นหน้าฉันได้อะ เพราะว่าฉันน่ะอยู่ห้องใกล้ๆเธอไง ฉันอยู่ห้องสองอะฮะ ห้องสองเหรอ ใช่ เฮ้ย อยู่ใกล้ๆห้องเดียวกันเลยอะถ้าเราอยู่ห้องเดียวกันก็คงจะดีเนาะ ใช่ใช่ หลังจากวันนั้นเป็นต้นไปฉันกับไอล่าก็สนิทกันมากๆ แต่สิ่งที่มันคาใจอย่างหนึ่งก็คือไอล่าชอบกางร่มตลอดเวลา แล้วไอล่าก็หน้ามืดตลอดเวลาด้วย เป็นอะไรหรือเปล่าไอล่าหน้ามืดทุกวันเลย เปล่าเปล่าไม่ได้เป็นอะไรหรอก ทุกครั้งที่ฉันได้อยู่ใกล้ชิดไอล่า ฉันจะชอบมองหน้าไอล่าตลอดว่าทำไมไอล่าหน้ามืด มองแปลกๆเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ดูว่าหน้าเธอมืด โอเค รีบกลับกันดีกว่า ดูฟ้าสิ ฝนใกล้จะตกอยู่แล้ว โอเค งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ บางทีเรื่องพวกนี้เอาทำซะฉันนอนไม่หลับเลย นอนพลิกตัวไปพลิกตัวมากว่าฉันจะหลับก็ยากอยู่นะคะ ตืด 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 โอ๊ย ใครโทรมาเนี่ย มือถืออยู่ไหนอะ เฮ้ยอยู่หน้าทีวีนี่เอง ใครโทรมานะ อ๋อ นิลานี่เอง ฮัลโหลว่าไงมิลา พอดีว่าแก วันนั้นน่ะที่ฉันแกล้งแก น่ะ ฉันขอโทษนะ โอเค แล้วโทรมาทำไมเหรอ มีเรื่องฉุกเฉินอะไรหรือเปล่า มีสิ มีเรื่องอะไรเหรอ ตอนนั้นน่ะ ที่แกคุยกับเด็กสาวคนนั้นที่มาห้ามฉันกับแก้วทำร้ายแกน่ะ แกน่ะ รู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร แกได้ถามชื่อเขาไหม ถามสิ เขาชื่อไอล่าปะ ใช่ ชื่อไอล่า รู้ไหมฉันจะบอกอะไร ให้นะ ไอล่าน่ะ เขาตายไปนานแล้วนะเว้ย จริงเหรอ จริง แล้วคนที่ฉันคุยด้วยล่ะ แล้วเธอรู้ได้ไงว่าไอล่าตายแล้ว เธอ ล้อเล่นหรือเปล่า ฉันจะไปล้อเล่นได้ไงล่ะ เรื่องจริงนะเว้ย แล้วแกรู้ได้ไงล่ะ ก็แกไม่ยอมอ่านในไลน์กลุ่มห้อง หนึ่งของเราเหรอ แกไม่ได้อ่านเหรอ คุณครู น่ะ บอกตั้ง นานแล้ว บอกมา2 ปีแล้วว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อไอล่าน่ะ อยู่ข้างห้องของเรา อยู่ห้องที่สองอ่ะเขาเสีย ชีวิตเขา เพราะว่าเขากระโดดตึกตายเพราะว่าเขาสอบวิชาคณิตไม่ผ่านไงล่ะจริงเหรอ จริงสิฉันก็เพิ่งจะมาอ่านนี่แหละ เฮ้ย อะไรวะ ใครวะ แล้วตอนนั้น คนที่คุยกับฉัน เขาคือใครล่ะ อุ๊ยอะไรวะ ผีเหรอวะ ไอล่าตายแล้วนะเว้ยไอล่าตายแล้วนะเว้ยไอล่าตายแล้วเว้ยไอล่าตายแล้วนะเว้ยไอล่าตายแล้วนะเว้ยไอล่าตายแล้วนะเว้ย ไม่จริง ทั้งหมดที่ผ่านมา เป็นแค่ดวงวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เหมือนที่ฉันคิดอย่างนั้นเหรอเนี่ย รอยยิ้มของไอล่า ทำให้ฉันรักไอล่า ไอล่าเป็นคนดีช่วยชีวิตฉัน ไม่นะในหัวฉันมีแต่ไอล่า ฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมไอล่าชอบกางร่มตลอดเวลาเพราะว่าไอล่าเป็นดวงวิญญาณถ้าโดนแดดก็จะหายไปไอล่าเลยได้ร่มมา ไอล่าถ้าเธอยังได้ยินฉันอยู่ ฉันขอให้ถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้เกิดมาเป็นเพื่อนกันหรือได้เกิดมาเป็นพี่น้องกันอีกนะ ไอล่าฉันยังรักเธออยู่เสมอ ฉันก็รักเธอเหมือนกันฝ้ายแต่เพียงแค่เธอไม่เห็นฉันนั่นเอง ฉันจะคอยอยู่ใกล้ๆฝ้ายเสมอนะฉันรักฝ้ายนะ ฉันขอให้ชาติหน้าเราได้มาเป็นเพื่อนกันอีกนะฝ้าย